สิพาไปเบิ่งเราบรรดานางเอกตัวน้อยของเราไม่ได้พูดงามๆเด้ เราสิกันไปเม็ดเล่ครับซ้อมือนี่เพิ่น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  น้องแนนก็ใส่สีดำในน้องแนนน้องปาย
แกน่าจะอีกแบบหนึ่งหรือเปล่า
เออเอออันนี้คือว่า เออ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 ดุกดิกดุกดิกเออ ขึ้นตอนไหนอ่ะ ขึ้นตอนไหน
เมเล่ค่ะเมเล่
ไม่เล่ป่ะป้าด เออป้าดมีแต่พวงงามๆยังก่อน
แกหน่อยยอมสี
ไก่น้อยยอมสีอยู่ตลาดนัดพี่น้อง ตัวละสามสิบห้านะบอกฮะ เออเออเอาก็เป็นตาหักเถอะ ดุกดิกดุกดิกเออเออ น้องแนนใส่น้องแนนใส่สีดำ มันสิพากันเข็นเม็ดเล่ไปตาหักว่า พี่น้องว่า ดุกดิกดุกดิกอยู่นี่ เออเออ ให้น้องปายเต้นด้วยล่ะเต้นดูไป เต้นดูเต้นคือแดนเซอร์ไหมอ่ะ เออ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 เอาเอาเอา เอาเต้นได้ด้วยล่ะ <laughs> ถ้าไม่เพ้นนี่นี่ ต้นฉบับไม่เพ้น
กระโปรงก็เราคือดีมันมาสั่น
ฮะ
กระโปรงคือดีมันมาสั่น เอาคืนดีมันมาสั่น
เพิ่นกระสูงเนาะ ไก่น้อยย้อมสี ตลาดนัด
ไอ้เราเพลงอย่างนี้พี่ตาย ฮะ
พากันดุกดิกดุกดิกดีๆเลยพี่น้องนี่ไม่แต่ผู้คิดดื้อ ทำเพื่อนได้ติงทิ้งแล้วพากันอยู่ซื่อ
ไปทางไหนได้
โอ้ยมาแล้ววัน มาแม่ไก่น้อยไก่น้อยย้อมสี <laughs> ไก่น้อยอยู่ตลาดนัดด้วยนั่น
ไหนพวกนี้เนี่ยสีชมพูหน่อยไหม
นี่
สีชมพูหน่อยไหม
น้องใต้สวยเนาะ
เอาหน่อยกินมาดิ สีชมพูหน่อยไหม
ไปบ่เคยเห็นไก่หน่อยสีสีมีสีนี่ยังเทีย
เอาน้องแนนแบบคือใส่พอดี มันสูงบ่น้องแนนสูงกว่ามูนี่
ของฉันมันสั้นกว่า
เอา มักตัวใดมาเรียกเอารถพี่น้องบัน มักไก่น้อยตัวใด
ของแน่
เอา
ของแน่ใจมันเดือออกดากพี่
ไหนมันแม่น เอามันคือสิเดิน ดึงข้างหลังขึ้นโพดบ่
ใส่
เออเอาค่ะ
แกไม่ใช่ไก่แกเป็นกา
เขาคือเป็นไก่ข่อยก็ได้เป็นอีกา
เฮ็ดกุ๊กกุ๊กด้วยกุ๊กกุ๊กก็จังหัวหน้าใช่ไหมกุ๊ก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 อะไรน่ะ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 
มันหมาเลยเหรอมึงไก่
โอ้ มาไอ้เริ่มไหม ไม่ใช่ท่านี่ล่ะ เอาเฮ็ดท่านี่ล่ะ
เออหัวหน้าเอฟซี
กุ๊กกุ๊กบอกกุ๊กกุ๊กแท้มาหันคอนแดนเซอร์เดี๋ยวแดนเซอร์พี่แอน
อันเดียวให้ให้ข่อยเฮ็ดหยังน้ำเด็กหน่อยกับเบิ่งอายุข่อยเนี่ย
เฮ็ดจังสิกระโปรงคือสิสั้นดีเถอะเฮ็ดจังสิ กระโปรงคือสิแป๊บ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 ดีเถอะ
หมุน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  หมุนหมุน
เอาบอกเฮ็ดหยังก็เฮ็ด
หมุนไปทางเดียวกันเนี่ย
มึงแน่บอกเฮ็ดหยังก็เฮ็ดแม่น
บ่ได้นัดกันเนาะ ดาดาดาผู้ชายผู้ชาย
เออเออเอาฝากพี่น้องไว้เด้อบาทเนี่ยไก่น้อยหลากสีพี่น้องเลือกเอา ฝากนางเอกตัวน้อยของเราด้วยนะคะ